จะให้3 ปี2 คนมันก็กินยาคุมแล้ว
อยากนอนข้างไหนก็แล้วแต่ พี่เอาก็อุ้มไปวางไหนก็นอนตรงนั้นแหละ
ให้ร่มเย็นเป็นสุขนะลูก
ปองดองพูดเหมือนรัฐบาล
ตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเองต้องอดทนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เย็นเป็นสุขลูก สนุกทนนะคะ ประคองกันไป
ทุกทีเราต้องผู้หญิงก่อนนะตอนนี้หลานเราก็เอาหลานเราก่อนเป็นใหญ่ให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงมีของเยอะๆรักกันมากๆ ซื่อสัตย์ต่อกันนะลูกนะให้เหมือนพ่อเหมือนแม่
พี่หน่อยก่อนให้พี่หน่อยนี่พี่หน่อยเข้าไป
เอากินหน่อยเลย เมื่อวานแม่งยังไม่สบายไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหงื่อแตก ฉีดยาเหงื่อแตกคืนอ่ะ
คืนออกไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
เลิกดีตั้งแต่เช้า แต่งหน้าก็เจอ
แต่งหน้าเจอ
ไม่ใช่ไปผมมาไปรอพวกมัน เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยกูอยู่เนี่ย
เย็นนี้มึงไม่ไปเสียใจด้วยนะมีเด็กที่ยุทธมาต้องฝูง เด็กที่ยุทธต้องฝูงเลยนะมึงเย็นนี้
มีเด็กมียุทธปะเนี่ยอ๋อ
เด็กที่ยุทธฝูงนึง
เฮ้ย ไอออฟไอบอลมีเด็กมียุทธ
มันคัดหน้าตามันคัดหน้าตา
มันคัดไซส์
คัดไซส์ใหญ่
มันไม่ได้คัดหน้าตามันคัดไซส์
เขาคัดเลือดด้วย
คัดแบบอ้วนๆปักมา มึงเขินมึงไหมเนี่ย
เขินมึงเนี่ย
ยิ้มไม่หยุดเลยมีความสุข